ครับ พี่เคนนะครับก็ได้วันนี้ก็ได้ไปนำทัวร์ถึงลูกหนึ่งคนนะครับ ของ สองสาวกับหนึ่งหนุ่มนะครับ ซึ่งสาว
เอย่า
คนนี้
เฮ้ย พี่อัญญา แล้วก็เดี๋ยวน้องโชว์
ไม่รู้หายไปไหนคนหนึ่งแต่คนเล็ก ไม่อาบน้ำเมื่อคืน
กลาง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 
อะไรนะ
คนกลางค่ะ
คนกลางไม่อาบน้ำคนไหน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 ย่าคนไหน
คนเนี้ย
ใช่หรือเปล่า เขาแก้ข่าวด้วยบอกเขาด้วยว่าอาบแล้ว บอกเขาด้วยบอกเขาด้วยบอกด้วยอาบแล้ว
แล้ว คุณเคนยังไม่ออก
ไม่รู้อาบจริงหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนกลับมาก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้าห้องนอน ว่าห่มมาห่มน้ำไม่อาบฟันไม่แปรง สกปรกมากเลย คือคนนี้
เอาพูดต่อพูดต่อ
อ๋อไม่ใช่เอาคนที่เขาอาบน้ำตัวหอมหอมนี่ คนนี้ครับสระผมเรียบร้อยด้วยแชมพูอะไรนะแฮร์ใช่ไหม สบู่มะกอกด้วยใช่ไหม